สอนตั้งค่ายิงหัวและการวางเป้าแบบละเอียดแพทใหม่ล่าสุด อัปเดตล่าสุด ดูจบติดหัวได้ก่อน วางเป้าทุกระยะ ก็โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาที่ช่องมัททีวีครับก็จะมานะครับสอนตั้งค่ายิงหัวนะครับทุกคนก็จะเป็นการสอนตั้งค่ายิงหัวนะครับแพทใหม่ล่าสุดอัปเดตล่าสุดนะทุกคนก็จะเป็นการตั้งค่าปรับ DPI นะครับสำหรับแพทใหม่ล่าสุดแล้วก็อัปเดตล่าสุดนะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่านะครับในเกมแล้วก็การวางเป้านะครับเราจะสอนแนะนำการปรับ DPI นะครับแล้วก็การตั้งค่าการมองรอบต่างๆนะทุกคนในเกมนะทุกคน ก็ก่อนจะไปดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ถึง 6,000 sub ด้วยนะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับสำหรับการตั้งค่าในเกม วางเป้าแบบทุกระยะนะทุกคนไปเดี๋ยวไปดูกันเลยครับทุกคน ก็เดี๋ยวเรากดมานะครับสำหรับการตั้งค่านะครับ ตั้งค่าพื้นฐานนะทุกคนตรงนี้นะครับ ก็การตอบสนองนะทุกคนมองรอบนะครับสำหรับใครนะครับที่แบบว่าปรับ DPI ที่แบบว่ายังไม่สูงมากนะครับ ก็ประมาณ 500 ถึง800 นะครับ ก็แนะนำให้ปรับมองรอบประมาณ 100 เป๊ะๆนะครับ ก็นะครับสำหรับใครนะครับที่แบบว่าปรับ DPI มากกว่า 1,000 หรือว่าสูงๆมากๆนะครับ 900 นะครับขึ้นไปนะครับ ก็แนะนำนะให้ปรับมองรอบประมาณ 60 นะทุกคน ก็สำหรับกล้อง red dot นะครับทุกคนก็ให้ปรับประมาณ 70 ส่วน scope คูณ2นะครับประมาณ 60 นะทุกคน แล้วก็ scope คูณ4นะครับปรับประมาณ 55 นะครับ อันนี้คือจะปรับตามได้เลยนะทุกคน เพราะว่าผมปรับความเร็วไว้พอเหมาะนะครับลำกล้อง sniper ให้ปรับ 45 ส่วนมุมมองอิสระสำหรับใครที่ไม่เล่นให้ปรับ 0 ส่วนใครที่เล่นนะทุกคนให้ปรับประมาณ 70 นะทุกคน ก็มองรอบนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ให้ปรับ100ไปเลยก็ได้นะครับสำหรับใครที่อยากได้เร็วๆนะครับ ไม่ต้องลดลงเลยก็ได้นะทุกคน ก็ต่อไปนะครับช่วยเล็งนะครับ ให้เปิดปกตินะครับทุกคนปุ่มยิงซ้ายให้แสดงตลอดนะครับ เปลี่ยนอาวุธด่วนนะครับ ก็ให้เปิดปกตินะครับ reload ด่วนนะครับทุกคนก็ให้เปิดนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับคนโหมดวิ่งเป็นโหมดทั่วไป แล้วก็เทคนิคลับเป็นค่าเริ่มต้นนะครับทุกคน keep feed นะครับก็เป็นแบบเดิมนะครับสัญลักษณ์ความเสียหายก็เป็นแบบเดิมนะทุกคน ส่วนปีปืนตัวมานะครับ ทุกคนก็ให้เปิดนะครับเอฟเฟกเป็นคลาสสิกมืดไม่แสดงเลือดแล้วแต่นะครับทุกคนมุมมองอิสระก็ให้เปิด ส่วนยิงก็เป็นแบบใหม่และเพิ่มทีมก็เป็นโปร่งแสงนะทุกคน ไปรวดเร็วเลยนะทุกคน ก็ตรงนี้นะทุกคนเดี๋ยวมาดูการตั้งค่าปุ่มยิงของผมนะครับ อันนี้ปุ่มยิงขวาของผมนะครับปรับประมาณ 67 นะครับ ใครอยากจะปรับเพิ่มมากกว่านี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือปุ่มแบบว่าสับปืนธรรมดานะครับคนประมาณนี้ แล้วก็นี่ครับเป็นปุ่มนั่งนะครับคนอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนนี้คือปุ่มสับปืนด่วนนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับเป็นปุ่ม ice wall นะครับ ทุกคนประมาณนี้ใครอยากจะปรับตามปรับได้นะครับ อันนี้คือปุ่มยิงซ้ายนะครับ นี่ แล้วก็นี่คือปุ่มวิ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้คือปุ่ม scope นะทุกคน ส่วนตรงนี้เป็นปุ่ม ปุ่มกระโดดอยู่ด้านบนขวานะครับ ก็ผมเล่น4นิ้วนะครับ เป็น ice wall กับกระโดดนะครับ ก็ใช้นิ้วชี้ซ้ายนิ้วชี้ขวานะครับ กด 2 ปุ่มนี้นะทุกคน ก็ใครอยากจะไปเล่นตามก็ลองไปปรับได้นะครับ เล่น4นิ้วนะทุกคน ก็ประมาณนี้ ก็นี่ครับมันจะมีปุ่มนะครับ ปุ่มใหม่นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นหลอดเลือดนะครับ ในโหมดใหม่นะครับ ทุกคนก็จะมีอยู่ทุกโหมดนะครับ ซึ่งมันเป็นสีต่างๆนะครับ เปลี่ยนไปจากการอัปเดต patch ก่อนนะทุกคน ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูการเก็บของอัตโนมัติกันนะครับทุกคน ก็สำหรับการเก็บของอัตโนมัตินะครับสำหรับใครนะครับที่แบบว่า อยากจะปรับค่าเริ่มต้นหรือว่าความสำคัญก็ตามนะครับทุกคนก็แนะนำให้ปรับแบบเร็วนะครับทุกคนหรือว่าถ้าใครปรับแบบแข่งขันแบบทีมนะทุกคนก็ให้แนะนำนะครับปรับเป็นความสำคัญแล้วแต่นะครับทุกคนจะมีให้ปรับเฉพาะแค่ในโหมดแข่งขันแบบทีมนะครับจะมีความสำคัญนะทุกคนประมาณนี้ ต่อไปนะครับการแสดงผลกราฟิกนะครับสำหรับใครนะครับที่มือถือแบบว่าลื่นมากๆนะครับ แนะนำให้ปรับประมาณระดับสูงสุดไปเลยนะครับทุกคน แล้วก็ใครที่แบบว่าเล่นสุดได้อีกก็ให้ปรับเป็นขั้นสูงแล้วก็เปิดให้หมดทุกอย่างนะครับ ก็สำหรับใครที่แบบว่าเล่นไม่ได้นะครับ สูงสุดนะครับ ก็ให้ลดลงมาปิดเป็นทั่วไปหรือปิดหมดเลยทุกอย่างนะครับ หรือจะเปิดแค่ frame rate อย่างเดียวก็ได้นะทุกคน ก็ประมาณนี้ทุกคน ก็ต่อไปนะครับ ก็สำหรับการแสดงผลกราฟิกตรงส่วนมาตรฐานแล้วก็ราบรื่นนะทุกคนก็อันนี้ก็จะลองลงมาจากขั้นสูงนะครับ ก็แนะนำให้ปรับเป็นทั่วไปนะครับ frame rate นะครับ ถ้าใครเล่นไหวก็ให้ปรับเป็นขั้นสูงมานะครับสำหรับมาตรฐานและราบรื่นนะทุกคน ก็ต่อไปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเสียงนะครับ แล้วก็ระบบสั่นนะครับสำหรับใครนะครับที่แบบว่า อยากจะแบบว่ากดระบบสั่นนะครับ ก็ซึ่งมันจะมีแบบว่าตั้งแต่การเดินการสังหารการ หยิบปืนการอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งมีการตั้งค่าในนี้หมดนะครับ มันจะสั่นมากๆนะครับทุกคนผมไม่ได้เล่นนะครับ แนะนำให้ปิดไปเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นเท่าไหร่นะครับ ในการเล่นนะทุกคน มีประมาณนี้ครับสำหรับการตั้งค่าทั้งหมดนะทุกคน ก็อย่าไปดูการวางเป้าครับ ก็เข้ามาอยู่ในเกมนะครับสำหรับการวางเป้านะครับ เราจะมาสอนวางเป้าทุกระยะนะทุกคนก็สำหรับการตั้งค่าและการวางเป้าแผ่นใหม่ล่าสุดนะทุกคน นี่ครับทุกคนเราลองซื้อปืนโป๊กแบ็กเกอร์นะทุกคนก็คือเอาเป้าด้านบนซ้ายลากขึ้นนะครับทุกคนก็ติดแดงถึกอย่างนี้แน่นอนนะทุกคนก็แค่แบบว่าฝึกเล่นและการวางเป้าแบบเดิมนะทุกคนซึ่งก็คือเอาเป้าด้านข้างลากขึ้นนะทุกคนนี่ Desert นะครับเอาเป้าไว้ด้านข้างนะครับแล้วก็ลากแบบตัว J นะทุกคนก็เนี่ยครับติดหัวแดงเถือกอย่างนี้แน่นอนนะทุกคนก็แค่ฝึกวางเป้าให้พอดีกับหัวนะครับถ้าลากแรงเกินไปมันก็จะเลยหัวนะครับถ้าลากเบาเกินไปมันก็จะติดหัวนะทุกคน ก็สำหรับใครที่ปรับ DPI สูงมากนะทุกคนก็ถ้าลากแรงเกินไปมันจะเลยหัวนะครับแล้วก็ติดหัวแบบว่าค่อนข้างยากนะครับทุกคนก็คือให้วางเป้าใต้เท้านะครับถ้าระยะไกลนะครับหรือว่าจะเป้าด้านข้างลากขึ้นอย่างนี้นะครับก็ปุ๊กเบเกอร์ก็ติดหัวง่ายนะครับติดแดงเถือกแบบนี้แน่นอนนะครับปุ๊บโดดยิงนะทุกคนระยะใกล้ก็ติดหัวง่ายนะครับเราจะลองปุ๊กเบเกอร์ระยะจูบนะทุกคนแล้วก็ปืน Desert นะครับก็คือเป้าไว้กลางตัวลากขึ้นแรงๆนะครับทุกคนสำหรับระยะจูบนะครับทุกคนก็คือเอาเป้าไว้ ใกล้ๆกับหัวนะทุกคนแล้วก็ลากขึ้นนะครับคนแรงๆนะครับ ก็คือแบบว่าติดหัวแดงเถือกแน่นอนนะครับทุกคนให้ลากพอเหมาะนะครับ แต่ก็เป็นระยะใกล้มันก็จะแบบว่าติดตัวง่ายนะครับ ซึ่งก็ต้องลากแรงๆนะครับ ก็จะลากแรงกว่าระยะอื่นนะครับ ระยะกลางระยะไกลนะครับทุกคน ก็คือเป้าไว้กลางตัวลากขึ้นเหมือนเดิมนะครับ สับปืนดูนะครับ ใครเล่นสับปืนไม่เป็นก็ลองย้อนกลับไปดูหรือไปดูคลิปคนอื่นได้นะทุกคน เนี่ยทุกคนเอาเป้าด้านบนซ้ายลากขึ้น หรือเป้าไว้ด้านแบบว่าด้านข้างลากขึ้นนะครับ ถ้าสถานการณ์ไหนศัตรูเดินมาด้านซ้ายด้านขวานะครับ แล้วแต่สถานการณ์นะครับ ถ้าแบบว่าศัตรูเดินมาด้านซ้ายก็ลากไปด้านซ้ายศัตรูเดินมาด้านขวาก็ลากไปด้านขวานะครับทุกคนเนี่ยทุกคนก็ติดหัวแดงเถือกอย่างนี้นะครับสำหรับปืนนัดเดียวไม่ว่าจะเป็น Woodpecker หรือว่า Desert นะครับทุกคนก็ยังคงติดง่ายมากนะครับทุกคนเห็นไหมครับทุกคนเอาเป้าด้านข้างลากขึ้นลูกซองนะครับปึ๊บนะครับทุกคนก็ติดหัวแดงเถือกเหมือนกันนะทุกคนนี่ทุกคนก็ลองลากดูนะครับระยะใกล้ๆนะครับ ก็ติดหัวแดงเถือกเหมือนเดิมนะทุกคนก็ประมาณนี้ครับทุกคนก็ลองวางเป้าดูนะครับ แค่ฝึกเล่นกันทุกวันนะทุกคนรับรองว่าจะติดหัวง่ายแน่นอนนะทุกคนนี่เอาเป้าด้านบนด้านข้างลากขึ้นนะครับทุกคนก็เราลองเป็นปืนลูกซองนะครับ M1887 นะทุกคนหรือว่าซองควงนะครับ นี่เอาเป้าไว้กลางตัวลากขึ้น ก็จะติดหัวได้เหมือนกันนะทุกคนก็ถ้าลากแรงไปมันก็จะเลยหัวแบบเมื่อกี้นะทุกคนซึ่งปรับ DPI สูงมากๆ มันอาจจะเลยหัวนะครับ ถ้าปรับต่ำเกิน หรือว่าถ้าท่านผู้ชมลากเบาเกินมันก็จะติดตัวนะทุกคน ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้มีส่วนสำคัญมากนะครับ แค่อยู่ที่ความคุ้นชินนะครับ ต่อให้จอเร็วแค่ไหนก็สามารถยิงหัวได้นะครับ ถ้าฝึกเล่นนะครับ เห็นไหมครับคุณระยะจูบยังยิงได้เลยนะครับ ของผมนี่คือแบบว่าปรับ DPI 960 นะครับ แล้วก็ มองรอบนะครับ ผมปรับประมาณนี้ครับ 47 หรือว่าประมาณ 50 นะครับ ของผมนี่คือแบบตั้งค่าเร็วอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องปรับมองรอบเยอะนะทุกคน นี่นะคนก็เข้ามานะครับ โหมดซ้อมยิงนะครับ เอาเป้าไว้กลางตัวลากขึ้น หรือเป้าด้านข้างลากขึ้นเมื่อกี้นะครับ ติดหัวง่ายมากนะครับ ทุกคนก็ปืน Woodpecker นะทุกคน ปืนนัดเดียวนะครับทุกคนประมาณนี้ ลองยิงดูนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับทุกคน ติดหัวแดงเถือกนะครับทุกคน เอาเป้าด้านข้างลากขึ้นแรงๆนะครับทุกคน ปึ๊บ เห็นไหมครับทุกคน ก็คือเป้าด้านข้างเหมือนเดิม ระยะเดิมแล้วก็แค่แบบว่าศัตรูอยู่ด้านฝั่งไหนหรือว่าด้านข้างนะครับ ถ้าศัตรูแบบเดินมาด้านซ้ายนะครับ อันนี้เป้าอยู่นิ่งก็ลากง่ายนะครับทุกคน ก็คือแบบคือเป้าแบบลากแบบเดิมเป๊ะยังไงก็ติดหัวแน่นอนนะทุกคน ถ้าลากเลยหัวก็ให้ลากเบาลงนะทุกคน ก็จะติดเทคนิคนี้ติดแน่นอนนะครับ จริงๆแล้วการวางเป้าไม่ต้องวางด้านซ้ายหรือด้านขวามันก็เหมือนกันนะครับทุกคน จะได้บนด้านซ้ายด้านขวานะครับ มันก็ติดหัวได้เหมือนกันนะครับ แค่ เราเคยชินกับการลากด้านซ้ายนะครับ นี่สับปืนนะครับ ติดหัวติดต่อกันนะครับทุกคน 5 หัวนะครับ 6 หัวนะครับ ติดง่ายมากนะครับทุกคนลองไปเล่นกันดูนะครับ แล้วก็รับรองว่าท่านผู้ชมนะครับ ดูถึงตอนนี้นะครับ จะยิงหัวติดแน่นอนนะครับคนรับรองนะครับ จากคนที่ยิงหัวไม่เป็นจะยิงหัวเป็นแน่นอนนะครับ ถ้าฝึกเล่นอย่างนี้นะครับทุกคน ก็มีบ้างนะครับสำหรับใครนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ถึง 6,000 sub นะครับ ก็มีมาในครับทุกคนบ๊ายบายครับทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันกับคลิปใหม่นะครับทุกคน
Right. Ay, okay, let it be known. I'm working hard when I ain't on the phone. This ain't a huh, this ain't a phone. Grind never stopping, I'm keeping it cold. Unlocking the door with the holy key. You supposed to be this close to me, and hopefully you understand G.O.D. Maybe this cold and I'm talking like no degrees. This ain't a fluke. I seen it way before it ever happened. It gave me the view. I had to put in my time on the TV, it coming in soon. I couldn't leave it all up to a variant or an experience. You gotta get up and do what it do. So complicated, homie, it's you. Always gonna wait until you in the mood. I've been running, came out gunning, stop the fronting on your word. It's what you hear, not what you heard. I'ma hang on every verb. I'ma show you what it's worth. Every day I'm on the earth till they put me in the dirt. I'ma get into it first. Said I'ma get into it first. Until they put me in the dirt. Said I'ma get into it first. Said I'ma get into it. I can't break, that's the thing about me.